ครับ อ่า มาดูข้อมูลซ่อมจอของปีหกหกนะ ข้อมูลซ่อมจอปีหกหกนะ มีประมาณ หก อ่า มีประมาณห้าสิบอาการเสียนะฮะ มีหลากหลายยี่ห้อดูนะ ซ่อมทุกอย่างทั้ง เขาเรียกว่าอาการจอเสียนะ รวบรวม นะ มีหมด นะ รุ่น M ก็มี M หกสามศูนย์ศูนย์เนี่ย ที่ชอบจอมืดเสียสองฝั่งหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า ยิ่งท้ายๆมาใช่ไหม ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด อ่า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ห้าสิบ นะ เป็นการแก้ ที ซี แอล ภาพหยาบ นะ ซ่อมจอมืดเสร็จภาพหยาบนะ เราต้องซ่อม step ที่สอง ส่วน Samsung นะ ข้อมูล ห้าสิบ จอโค้ง ua ห้าห้า ku หกสามศูนย์ศูนย์ อ่า รุ่นนี้ก็ชอบมีปัญหาซ่อมภาพเต้นเสร็จ สีซีด และก็ภาพหยาบนะ ต้องแก้สาม step นะ step แรกซ่อมภาพเต้น step ที่สอง สีซีด แล้วก็ step ที่สาม ภาพหยาบ นะ ข้อมูล ซ่อมจอของปีหกท่านไหนสนใจนะไลน์มาได้นะ เบอร์ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองสี่ เก้าสองสองสอง นะ วันนี้ก็เจอนะ อ่า ua ห้าห้า ku หกสามศูนย์ศูนย์ นะ ซ่อมภาพเต้น ซ่อมเสร็จ อ่า สีซีด ซ่อม step ที่สอง สีซีด ทำเสร็จภาพหยาบมีเส้นอีก ต้องซ่อม step ที่สามอีกนะ โอเคนะ ท่านไหนสนใจข้อมูลซ่อมจอของปีหกนะ ติดต่อมาได้ที่ไลน์ ศูนย์หกหนึ่ง สามสองสี่ เก้าสองสองสอง ครับ ผม Prateep Srivichai ครับ สวัสดีครับ ครับ มาดูวิธีแก้นะ แก้สีซีด แล้วก็มีเส้นนะ ภาพหยาบนะ มีเส้นหยาบนะ ของจอโค้งนะ Samsung นะ รุ่น ua ห้าห้า ku หกสามศูนย์ศูนย์ นะฮะ นี่นะ เมื่อซ่อมภาพเต้นภาพดิ้นเสร็จ นะ สีมันจะซีดแล้วก็ภาพหยาบ นะ สีซีดภาพหยาบ ฝั่งนี้ดีนะฮะ ฝั่งนี้สีจะซีดแล้วก็ ภาพหยาบนะ เดี๋ยวลอง ถ่ายใกล้ๆดู บางช่องจะเห็นชัดนะภาพหยาบนะครับเรียกว่าภาพหยาบสีซีดนะ ฝั่งนี้ซีดใช่ไหมซีด ฝั่งนี้สีปกตินะ แก้สีซีดแล้วก็ภาพหยาบ โอเคนะเดี๋ยวมาดูอีกช็อตนะว่าจะแก้ได้ไหมแก้สีซีดและภาพหยาบครับสวัสดีครับครับหลังจากแก้สีเสร็จนะ แก้สีเสร็จ นะสีฝั่งนี้ได้แล้วนะ แต่มีเส้นเห็นไหม เดี๋ยวต้องแก้เส้นอีกเป็น step ที่สามนะ เนี่ยมีมีเส้นนะมีเส้น นะมีเส้นใช่ไหม นะ แก้สีที่มันซีดเสร็จมีเส้นเดี๋ยวเราต้องมา ซ่อม step ที่สามนะ step แรกคือภาพดิ้นภาพเต้นซ่อมเสร็จ สีซีดนะ และมีเส้นนะ step ที่สองแก้สีซีดเดี๋ยวซ่อม step ที่สามคือแก้เส้นนะฮะ หรือภาพหยาบเขาเรียกว่าภาพหยาบหรือมีเส้นนะเส้นฝั่งนี้เต็มเลยนะ ฝั่งนี้เส้นจะเต็มเลยนะ เพื่อ ซ่อม step step ที่สามแก้ภาพหยาบครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูอีกอีกช็อตนึงครับซ่อม step ที่สามนะแก้ภาพหยาบ มีเส้นนะแก้ภาพหยาบ มีเส้นนะแก้ภาพหยาบหรือ มีเส้น แนวนอนนะสีดำเต็มเลยนะ ดูนะฮะ นะไม่มีเส้นแล้วนะ เขาเรียกแก้ภาพหยาบ โอเคครับทำได้ครับต้องซ่อมสาม step step แรกคือภาพดิ้นภาพเต้นเมื่อซ่อมเสร็จนะสีซีดภาพหยาบ อ่า step ที่สองแก้สีซีด step ที่สามแก้ภาพหยาบ นะ นะเนี่ย ครับโอเคครับ